อ้าวก็ไทยดีไม่ดีต้องรู้ชาวนาใช่ไหมประสบการณ์ของการทำนาเนี่ยผมก็ถือว่าทำมาเยอะพวกยาพวกอะไรเนี่ยผมก็ใช้มาเยอะคราวนี้มันมองดูสภาพต้นกับสภาพรวงเนี่ยมันไม่สมเนื้อสมน้ำแบบคราวนี้แต่ไอ้เรื่องอีดีดเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ธรรมดาธรรมชาติของเขา
อ่าอ่า อ่า ก็ถ้ามีก็มีอยู่อย่างนั้นแหละ
อ้าวโห ไอ้พวกนี้จะเป็นคู่เป็นคนผิดคอกันไปนานแล้ว
อ่า
มองสภาพใบเขาอะเขาเหลืองนั่นนะ
อืม อืม
แล้วไปมองหลวงเขาเนี่ยเขาสวยนางล่างอะนะ
อืมอืมเป็นยังไงลงเป็นยังไง
สภาพ หลวงใส่
ใส
หนึ่ง
เม็ดใสเหน่งเลยอืม
ร่วมครึ่งเดือนเนี่ยมามองเฮ้ยเปลี่ยนสีไปยังไงวะเนี่ยนะผิดสังเกต
เออ
ว่า ในใจคิดว่าข้าวมันดีขึ้น
อืม
2 วันมา3 วันมา
เออทำไมมาบ่อยจริง
ก็จะมาดูผลงาน
<laughs> เป็นไงพอมาดูสองวันมาสองวันมาเป็นไง
อ้าวดูแล้ว ดูแล้วก็ภูมิใจ
ภูมิใจ
นะใช้ได้
นี่จากวันนั้นวันแรกที่ มีปัญหาอยู่แล้วคุยกับหลานนะตอนแรกนะตอนนั้นนะตอนที่ข้าวกำลังใกล้จะโผล่เพ
ใช่
ใช่ไหมยังไม่ได้ใช้วัคซีนจัดจ้าน แล้วพอหลานแนะนำเพิ่มเอาใช้ตามเลย
ใช้ตามเลย
แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยมันโผล่พุ่งข้าวนี่เป็นไง
พุ่งขึ้นเลย
พุ่งขึ้นมา
แล้วก็ไปยืนมองเอ๊ะไอ้หลวงเล็กหลวงน้อยไอ้ต้นนิดๆเนี่ยมันจะออกให้กูไหมเนาะ ความจริงเขาออกให้หมดเลยนะเนี่ย
อ่า
แต่ไอ้ข้าวเราเนี่ยมันมากระทบร้อนจัดนี่เนี่ย
อืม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 อ่า
อันนี้เราโทษยาไม่ได้
อ่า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 ก็มีบ้าง
รู้สึกว่าเขาก็ช่วยเราตั้งเยอะเนี่ยยา
อืมฮึอืม ภูมิใจนะ
ภูมิใจถือว่าทำนาคนเดียวได้ขนาดนี้นี่ภูมิใจอะผมอะ
อ่า อ่า อ่าได้ตัวช่วยแล้วเนาะเออวันนี้ได้ตัวช่วยแล้วถือว่าได้ตัวช่วยแล้ว
เออ
ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะเดี๋ยวไป ดูกันนะว่าเราพามาเยี่ยมที่ไหน ไปหาลูกค้าดีกว่า สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นายยักษ์PhoPhraya มาแล้ว อ๋อนี่พี่อะไรครับเนี่ยผมมาเยี่ยมใครเนี่ย
ผมชื่อจำลอง
จำลองนามสกุลอะไรครับ
แยมคำอ่ะ
แย้มคำบ้านเลขที่อะไรเนี่ยอยู่บ้านเลขที่อะไร
460
460หมู่อะไร
หมู่8
หมู่8ตำบล
ตำบลก็แหลมลัง
แหลมหลังนะอำเภอ
บึงนาราง
บึงนาลางทบทวนนะ <laughs> จังหวัด
พิจิตรเอง
พิจิตรนะเราคนพิจิตรเนาะ
ครับครับ
นี่เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรเนี่ยใช้วัคซีนพืชบวกจัดจ้านกับอะไรนาข้าวหรือว่าอ้อยหรือว่า
นาข้าวนาข้าว
เหรอ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวพาไปดูเนาะถ้างั้นนะ
ครับครับ
ไปดูที่ว่าถูกใจยังไงไปดูผลงานหน่อย
ครับครับ
ไปดูกัน รู้จักวัคซีนจัดจ้านนี่เพราะหลานใช่ไหม
ใช่
อ๋อ หลานใช้ก่อน
หลานมันใช้ก่อนไอ้นาแปลงโน่นหนองเม่นเขานะโอ้โห
เป็นยังไงมั่ง
เขาก็ได้8 เกียนกว่าของเขาก็ ที่7 ไร่ก็กว่า
7 ไร่กว่า โอ้โห
เอา
แม่ได้8 ไร่8 เกียนกว่าเลย
8 เกียนกว่า ครับเราก็ยอมรับเขาเนาะ
ตอนนี้พอใช้ตามหลานแล้วเนี่ย
ใช่
มองผลงานแล้วโอ้โหใช้ได้ชอบตรงไหน
มันเก็บรวงเล็กรวงน้อยออกหมดเลยนะ
อ๋อ
ลูกกอลูกอะไรแต่อะไรนั่นออกหมดแล้วรู้สึกว่าถ้าหากว่าสภาพดินฟ้าอากาศไม่ร้อนถึงขนาดเนี้ยผมคิดว่าต้องสม่ำเสมอเลยละเพราะตั้งแต่ล็อกนี้ไปเนี่ยไปนี่นะสภาพเหมือนกันหมดเลยข้าวนะ
หมด ออกหมด อืม อืม
ผมก็ยังภูมิใจว่า ของเขาดีนะ
ใส่แนวเลยเนาะ เนาะ เหลืองน้องเลย
มาชอบใจอยู่ที่ว่าเนี่ย ปกติข้าวเราอะ
วิดีโอปะ
ถ้าเม็ดเขียวๆเนี่ย
เป็นยังไง
มันจะไม่ค่อยเต่งนะ
แล้วตอนนี้เป็นไง
นี่รู้สึกว่าของเขาเต่งเนี่ย
อ๋อชอบตรงนี้ นี่หมายความว่า
คือว่าเปอร์เซ็นต์ลีบมันน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นไงโอ้ผมเดินบีบเดินอะไรดูเลย
เช็คเอาเลย <laughs> ก็ผลปรากฏว่าบีบไปบีบไปก็มีเนื้อหมด
มีเนื้อ
มีเนื้อส่วนใหญ่ละเนาะ
ส่วนใหญ่
แหมไอ้ลีบอะธรรมดาใช่ไหมข้าวอะปกติเราก็ลีบอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
เพียงแต่มันเยอะกว่านี้ นี่มันเปอร์เซ็นต์น้อยว่างั้นใครที่ยังไม่เคยใช้วัคซีนจัดจ้านนี่ฟังนะ พี่จำลอง
จำลอง
พี่จำลองนามสกุลอะไรนะ
แย้มคำ
แย้มคำนะใครที่รู้จักนะก็มาเที่ยวมาหาหรือว่ามาดูได้
ได้
นะว่านี่ขนาดว่าเพิ่งใช้ครั้งแรกนะ ยังพอ
ใช่ใช่
อกพอใจขนาดเนี้ย นี่มาเจอกันกลาง้ทางแล้วนะ
โอ จะปลายเกือบปลายทางเลยอะ
จะปลายทางอยู่แล้วแหมข้าวท้องข้าวจะออกแล้วแล้วก็โอ้โหสภาพตอนนั้น
โอ้โห ย่ำแย่
ย่ำแย่ร้อนด้วยอ่ะนะ
อ่า
ใครที่เจอปัญหาไม่ว่าจะร้อนหนักฝนตกมากน้ำท่วมข้าวนะข้าวไม่พุ่ง นะ ออกไม่ทันน้ำ หรือว่า เจอร้อนแล้วลีบกันหมดเนี่ยนะ ต้องใช้นะวัคซีนจัดจ้าน
เอาแน่ละก็เขาไม่ได้กันเยอะนะเนี่ย
ไม่ได้อย่างนี้เนี่ยรุ่นเดียวกับเราไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
เอาโอ้ อ่า อ่า
โอกาสหน้ามาเยี่ยมมาเยียนกันใหม่เนาะลากันตรงนี้เลยเนาะ
อ่าไม่ อ่า
ขอบคุณมากเลยพี่จำลองเนาะเดี๋ยวล่ำลากันแล้วก็เดี๋ยววันหน้ามาเยี่ยมมาเที่ยวมาหากันใหม่นะ
เออครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับครับว่า
เที่ยวหน้าเอาตั้งแต่ข้าวเล็กเลย
ก็จะเอาตั้งแต่เข้าเล็กเที่ยวหน้า
เอาให้ประหยัดปุ๋ย
เออ
นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาใช้ช่วงท้องช่วงโผเพช่วงเร่งเต่งก็นี่
ช่วยได้
นี่คนนี้พูดได้เลยเพราะว่าใช้แล้วนะ
เอาช่วยได้ อ่า
โอเคเอาขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่จำลองสวัสดีครับ
ครับ
ต่างกันนะ
เพื่อนๆ เกษตรกรอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาด แจ้งเตือนคลิปใหม่ของช่อง ข้อมูลข่าวสารรอคุณอยู่จากวัคซีนพืชบวกจัดจ้านนะครับ